ตราบูจับสวปุนาบสรัสปุตินนะนะไอ วันดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Kingdom The Blood นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นทั้งในส่วนของมือถือที่เป็น Android แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC Steam นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ยังไงก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ไปโหลดกันมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะคนดูนะ บอกเลยครับเกมนี้นะครับโคตรมันโคตรตรึงโคตรอันตรายคนดูนะ ก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะฮะเป็นเกมมาใหม่เลยนะครับอันนี้ผมก็เล่นอยู่บนคอมพิวเตอร์เนาะเป็นเกมแบบว่าแนว เอาตัวรอดจากซอมบี้แนว Soul and Light นะท่านผู้ชมนะจาก หนังเรื่องดังที่ชื่อว่า Kingdom นะท่านผู้ชมนะใครที่เคยดูนะครับเป็นแนวซอมบี้นะท่านผู้ชมเนาะในธีม สมัยก่อนโชซอนอะไรอย่างนี้นะครับราชวงศ์โชซอน นะท่านผู้ชมมาว่าโกตรีมีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะคนดูมันจะจัดเลยเราต้องไปตรงนู้นนี่ว่า ปั่นนี่ก่อน นี่อะไรอะกล่องโอเคตักเก็บขึ้นมาก่อน อุ้ยอาบน้ำทำไมวะเนี่ยหนาวชิบหายมาดิ นี่ดิ นี่ดิฟันเอา stamina ฟันเอา stamina ก่อน สวยสวยเป็นแนว Soul and Light นะต่อสู้กันอย่างนี้เลยครับต่อสู้ทั้งคนแล้วก็ซอมบี้นะคนดู เอาว่ะเอาว่ะเว้ยเลือดแม่งกระจงกระจายสาดเซ ฟันหาของได้ด้วยนะเกมนี้ ฟันหาของ โคตึง จับซอมบี้มาขังกันไว้ทำไมวะเฮ้ย นี่เนี่ยสับ เริ่มตายยากแล้วนะนี่ซอมบี้ โอ้โหโผล่มาจากไหนโผล่มาจากไหน เอาว่ะเอาว่ะ นี่เนี่ยสับไปก่อนสวยตีปกติครับคนดู มันจะมีกดตีคลิกซ้ายกับคลิกขวานะเราสามารถทำ combo ได้ด้วยนะถ้าเราตีทัน นี่เรียบร้อยครับร่วงเก็บของมาฮะ เลือดกระจายเลือดกระจาย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
เกมมันรุนแรงอยู่นะคนดูผมบอกเลย สับหาของก่อนเผื่อมีของให้ซับ ไปมา นี่ เราเข้ามาในค่ายนะคนดูนะ นี่นะครับ นี่ฟัน เย้ เจอทั้งคนทั้งซอมบี้นี่ เอาว่ะมาดิ นี่เลยครับสวย1 2นี่1 2 3 4 1 2 3เฮ้ย เก็บของครับ ตับมาก่อนนะเราต้องผ่านตาม quest นี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยยับ มาดิจะพวกซอมบี้ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดบน Android ก็ได้นะ Android ก็มีให้โหลดเหมือนกันนะครับมือถือ Android นะ พี่มาเล่นบนคอมเพื่อที่จะเสพ FPS ได้อย่างสูงสุด เสพภาพแบบสูงสุดโอ้ มันเป็น Souls-like นะท่านผู้ชมนะ นี่ เหมือนแนวเนี่ยคล้ายๆกับพวก Dark Souls อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับหรือว่าไอ้อะไรนะซามูไร อะไรนะนั่นแหละคนดู <laughs> ลืมชื่อ ฟื้นฟูกำลัง 10% ฟื้นฟูกำลัง 10% ฟื้นฟูทำไมวะเลือดเราก็เต็มอยู่แล้วนี่ นี่เราสามารถสลับอ๋อใช้ดวงวิญญาณนี้ปริมาณเพิ่มความเสียหาย 2% อ๋อมันเป็นมาผ่านด่านนี้นะเอานี่แหละ อ้าวแม่งไม่มีอีกู ไป let's go มาว่ามาว่ายังตรึง โซสมดุลไหม เอาโซแล้วกันนะผมเน้นโซแล้วกันไม่เอาฟื้นฟูด็อกบอกเลย ของไม่นัวนี่เนี่ยอุ๊ย นี่ stage 2นี่มาคนดู ยังโดนแดกเฉยเลยกู เดี๋ยว น่าจะมีนั่นอยู่นะอุ๊ยหลบเกือบไม่ทัน นี่เด้ นี่เด้เป็นไงล่ะเตะกดที่ขวามันจะใช้ SP เยอะหน่อยนะคนดูนะเห็นไหม เราต้องคลิกซ้ายอะคลิกซ้ายจะเป็นการตีแบบปกตินะครับคลิกขวาจะเป็นการใช้แบบSP ในการตีนี่เราติดพิษนะเราต้องมาล้างตัวตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะหายนะฮะ หนาวจะจัด กูจะเป็นไข้ตายแทนไหมเนี่ย สับสับกูเริ่มถึกแล้วนะนี่ เฮ้ย ถึกถึก ถึก นี่เนี่ยเสียบ takedown นะมีให้ takedown ด้วยเกมนี้คนดูโคตรตึง มา สับกล่องนี้ก่อน หาของหาของ มันจะมีซอมบี้อยู่แถวนี้ด้วยอุ๊ยโหเกือบหลบไม่ทัน เก็บมาครับโซใน180แล้วนะ อันนึงตีกองหาของก่อน มาว่ะ โอ้ย โอ้ยโห แรงแรงแรง แรงนี่หลบได้ครับโอ้ย โอ้ยนี่เนี่ยเอาดิ สวยสวย สวย แทง เทคดาวจบๆครับน้อง เก็บดวงวิญญาณมาครับไว้อัปเกรดของนะท่านผู้ชมนะ ยังมีด่านทัดไปอีกเหรออันนี้ stage 2แล้วนะ stage 2ชั้น2วิ นี่สับ มันจะมีจังหวะที่ซอมบี้มันสวนเราได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังดีๆการหลบคือต้องแบบต้องหลบออกซ้ายออกขวาเท่านั้นนะเมื่อกี้นี่มันเป็นการวิธีการหลบที่ผิดนะครับนี่ดูนะดูนะเวลาผมจะโดนฟันเนี่ยเห็นไหมถ้าหลบเข้าไปข้างในมันจะไม่พ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยพ้นอยู่ สวยเนี่ยเห็นไหมต้องหลบออกข้างนอกนะครับ นี่เราฟันตัดมันได้อยู่ นี่ สวย ดีนะเราอัพฟันธรรมดามาแรงอยู่นะครับ พังเข้าไปครับ พังตามทางก่อนนะ อาจจะมีของอะไรโหดๆตึงๆ อุ้ย โอ้ยโอ้โหโดนซอมบี้ตุ๋ย โดนกัดเราจะถ้าโดนซอมบี้กัดมันจะติดพิษนะคนดู ติดพิษติดพิษไม่ใช่ติดพิษ โอเคแป๊บนึง ผมต้องมาทำการล้างตัวก่อน Very good เอาอะเอาอะ ซับแถวนี้ก่อน เปิดกล่องเปิดกล่อง มาดิโอ้ยตัวนี้ตัวหอกซะด้วยนะ สวย สวยสับสับ สับ อุ้ย โดนแทงคืนเลยคนดูไอ้พวกคนไม่ค่อยเท่าไหร่มันจะเน้นมันพวกคนส่วนใหญ่มันจะถึกนะครับคนดู นี่ดิ นี่สับเลย อุ้ยโหไฟไหม้ เก็บของฮะ อ่าน stage นี้ได้ยัง เย้ เย้เราเลือกก่อนนะคนดูเอาปริมาณเสียหายตรงนี้แล้วกันนี่ฟื้นฟูพละกำลังไม่เอาครับ เก็บแต้มไว้โคตรเยอะเอาไว้ไปซื้อด่านอื่นบ้างนะฮะ เฮ้ยได้เจอบอสหรือยังเนี่ย มาแล้วว่าหากพละกำลังลดลงโอเค เอาโซไหมฟื้นฟูเลือกทิศทางกัน เติบโตสมดุลไว้ก่อน โอ้ ฟันฟันฟัน ฟันฟันฟันเฮ้ยหัวจะจัด มาดิมาดิ นี่เลยครับสวย มาใส่ก่อนน้ำฟันไม่ค่อยแตกนะครับคนดู อุ้ย อุ้ย นี่เลย ฟันปกติฟันปกติ นี่ แทงเรียบร้อยฮะ เก็บของก่อนแถวนี้ ไฟมันไหม้ตีน
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
หาฟันกล่องหาของแถวนี้ก่อนนะครับคนดูเกมมันต้องนักฟาร์มหน่อย ต้องฟาร์มถึงจะอยู่ได้นะครับเกมนี้เอาดิ แต่ก็ได้อะไรดูแถวนี้ เฮ้ยมาแล้วว่ะโอ้โห นี่ฟันคู่เลยสวยรวดเดียวจบถ้าเป็นซอมบี้มันจะฟันเข้าง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นทหารเนี่ยมันจะถึก ผิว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  ผิวผิว เห็นมาครับ ทหารแม่งถึกอีกแล้วตรงนี้ สับสับ สับ สับเบาๆก่อน นี่นะครับ แทงสวย เรียบร้อยครับ โคตรหล่อโคตรตรึง stage ถัดไปฮะ3/2นะคนดู ตัวนี้โอ้โหโดนกินจนหน้าติดพิษเลยอย่างงี้ อุ้ยโอ้โหโดนอย่างเงี้ย ต้องลบดีๆหน่อยซอมบี้มันไก่ก็จริงแต่ว่าเราต้องลบดีๆนะครับคุณดูไม่งั้นเราอาจจะตุยเย่ได้นะ ไหนว่ามีที่ล้างพิษไหมนี่แถวนี้ ไม่มีที่ล้างพิษเลยแถวนี้ นี่ไงอยู่หน้านี่ เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วต้องจุกดีๆนะนี่สับ สับ สับ แทง โหจะจัดโหจะจัดคนดู เอวมาว่าต่อเลยนะฮะคนดูนะ โอ้ยมาอีกแล้ว2ตัว สับ สับ 1 2 3 4นี่นะฟันปกติเราแรงอยู่เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนล้างตัว ไม่งั้นเราติดพิษอย่างนี้นะครับคนดูมันจะยากนะ มา รอบนี้มีแต่ซอมบี้ว่ะ สวย อุ้ย จุกหลบด้านหลังดีกว่าคนดู เนี่ยเราจุกถอยหลังดีกว่านะแม่ง work กว่า จังหวะมันจะดีกว่านะอุ้ย ping นิดเดียวเอง ping 13เองเนาะเซิร์ฟมันแสดงว่าเปิดเซิร์ฟไทยนะครับ ping 13เนี่ย ลบกำลังต่อสู้2ช่องโอเคฟื้นฟูพละกำลัง 15% โอเคซื้ออันหนึ่งแล้วกดรีหน่อยปริมาณเพิ่มความเสียหายโอเค แล้วก็รีอีกรอบหนึ่ง ลบกำลัง2ช่องคือหาอะไรวะ ก็ซื้อไปแล้วนี่ ปริมาณเพิ่มความเสียหายโอเคของดาบ หมดละ โอ้ถึกจัดเลยนะรอบนี้ตีโคตรแรงคนดูไม่ใช่ถึกจัดตีแรงขึ้น <laughs> กลับมาดิครับฮาฟูรู เฮ้ยโอ้โห นี่ไงซอมบี้ ราชวงศ์ ซอมบี้ฮองเต้ใช่ไหมเขาไม่ได้เรียกฮองเต้เขาเรียกอะไรวะ กษัตริย์ เกือบโดนเด็กมาดิครับน้องรอบนี้ เลยใส่กันแล้วคนดูนะ สับโอ้ยโอ้โหเจอกินแล้วโอ้แรงแรงจัด แรงจัด โอ้ยโอ้โห อาจจังหวะไม่ได้เลย สวยแทง หิวก่อนหิวก่อน นี่ เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย ระเบิดพลังมา อุ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบหลบไม่ทัน เอาว่ะ แม่ง Dark and Soul ของจริงคนดู โอ้มีอ้วกพิษด้วย2 ครั้ง นี่จับผมเริ่มจับ pattern มาได้แล้ว แม่งมีวากด้วยว่ะ โอ้ยโอ้โหโดนจนได้ ตับตับตับ1 2นี่ดิ1 2นี่ดิ1 2โอ้ นี่ เอาดิเอาดิ1 2สับ สับ สับ สวย นี่เลยครับจำ pattern ได้ตายมึง อุ้ย โอ้โหมันอ้วกอ้วก อุ้ยหลบ แทงแทงกระแทกคนดู อุ้ยอุ้ย โหดจัดโหดจัด หนึ่งสอง นี่ติดมือนี่กระแทกกระแทก ที่ขวานี่มันตัด combo มันได้นะคุณดูนะ ตายเรียบร้อยครับ โหดจัดจัด โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Kingdom Blood นะท่านผู้ชมนะเราเพิ่งกำจัดไปได้แค่เขตเดียวอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชมเกมนี้ก็สามารถที่จะอัพอาวุธแล้วก็ในส่วนของ skill อะไรพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ต่อด่านต่อไปเป็นใต้เท้าฮันฮยอนนะท่านผู้ชมนะ ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคกตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเธอเติง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย